โรงเรียนบ้านอินทนิล ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในชื่อเดิม โรงเรียนจาเราะบงอ ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถม ถึงระดับประถมศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นนักเรียนชายจำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน และนักเรียนหญิงจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คน
ไทยจะก้าวหน้าอีกไกลด้วยปฏิรูปการศึกษา เป็นทศวรรษที่สองที่นำพารัฐบาลเดินหน้ากระทรวง
ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านอินทนิล ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่เกณฑ์มาตรฐาน
โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคน
โดยจัดการศึกษาภายใต้กลยุทธ์ หนึ่ง สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาอย่างทั่วถึง โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วม สอง จัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติให้มั่นคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มั่นคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันใน
สาม ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์
ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชน
ห้า พัฒนาระบบการบริหารจัดการ ครู บุคลากรทางการศึกษาและงบประมาณ หก จัดสภาพแวดล้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น
มั่นคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มั่นคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบล
และ เจ็ด ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการอ่าน การค้นคว้าศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้
อาจารย์ศิษย์ทุกคนขอปฏิญาณตนร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย เริ่มต้นจากโรงเรียนเป็นหัวใจถวายในหลวงของปวงชาว
อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านอินทนิล ประหยัด อดออม ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านอินทนิล เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายสักริยากูแม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอินทนิล นางสุรณี สะตาเฮ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายวิชาญ ปาทาน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายบรรเลง ช้างกลาง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางนุริยะ เจ๊อุบง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป
ทั้งเจ็ดพันตำบลของคนไทยจะก้าวหน้าอีก
การขับเคลื่อนการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านอินทนิล ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาในด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง มุ่งหวังพัฒนาให้นักเรียนมีคุณธรรม นำวิชาการมีภูมิคุ้มกันในตนเอง พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ภายใต้การมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จนปรากฏผลการพัฒนาดังนี้ ผลการดำเนินงานด้านการบริหารงานวิชาการ หนึ่ง การบริหารหลักสูตร โรงเรียนบ้านอินทนิลได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรโรงเรียนบ้านอินทนิล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฉบับปรับปรุงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เพิ่มเติมว่าด้วยสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ภายใต้ความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง สอง การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา ด้านการศึกษาประถมวัย โรงเรียนจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม อย่างสมดุลเต็มศักยภาพ โดยเปิดโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง สามารถเล่นและปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีความสุข จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย นำไปสู่การประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง และนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็กให้มีศักยภาพ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออันลาติแต่อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองหอมอหมอ คอโอนอคน ตออำตำรออัวจรวดตำรวจ หนูชื่อเด็กหญิงตัสนีสะตาเฮค่ะ หนูอยู่อนุบาลสามทับสองค่ะ วันนี้หนูจะมาประดิษฐ์ของสามอย่างค่ะ ตอนที่หนึ่งกระปุกออมสิน ตอนที่สองแก้วดุกดิก ตอนที่สาม
ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก หรือ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงตามนโยบาย Quick Policy ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นการพัฒนาการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ จัดกิจกรรม พี แอล ซี ของครูผู้สอนทุกสายชั้น ทุกสัปดาห์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเขียน การแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ทุกวัน โดยใช้นวัตกรรมบันไดห้าขั้นของโรงเรียนบ้านอินทนิล สู่การอ่านออกเขียนได้ และจัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อยู่ใกล้บ้านไปมาสะดวก ทั้งครูศิษย์พี่น้องประชาชน ร่วมแรงร่วมใจจน
สาม การวัดและการประเมินผลและการเทียบโอนผลการเรียน มีระเบียบโรงเรียนบ้านอินทนิล ว่าด้วยการวัดผลและประเมินผลการเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ส่งเสริมให้ครูดำเนินการวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริงจากกระบวนการปฏิบัติและผลงาน โดยใช้วิธีการเครื่องมือที่หลากหลายและเหมาะสม นำผลการทดสอบทุกระดับครอบคลุมตามมาตรฐานและตัวชี้วัดไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง และมีเอกสารหลักฐานการศึกษาครบถ้วนเป็นปัจจุบันตามที่สถานศึกษากำหนดและสามารถตรวจสอบได้ สี่ การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา โรงเรียนส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษาจัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาการสอนของตนเอง โดยพัฒนาครูผู้สอนให้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการวิจัยเป็นสำคัญอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ นำผลที่ได้จากกระบวนการวิจัยนำมาพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนและตัวครูเอง รวบรวมและจัดทำรายงานผลการวิจัย เพื่อนำผลการวิจัยไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่ ห้า การส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการแก่ชุมชน มีโครงการกิจกรรมเปิดรั้วโรงเรียน กิจกรรมตลาดนัดวิชาการ ในการจัดแสดงผลงานทางวิชาการ และการจัดค่ายวิชาการเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเป็นประจำทุกปี มีการเชิญบุคคล วิทยากรภายนอก องค์กรต่างๆ มาให้ความรู้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน และมีการประชาสัมพันธ์ความรู้แก่ชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ผ่านเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก จดหมายข่าว และ ไลน์ ประชาสัมพันธ์ หก การนิเทศการศึกษา โรงเรียนมีโครงการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมและสร้างความตระหนักให้แก่ครูและผู้เกี่ยวข้องให้มีความเข้าใจในกระบวนการนิเทศภายใน ที่สอดคล้องกับจุดเน้นการนิเทศ สามร้อยหกสิบ องศาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง มีการใช้แผนการนิเทศ ปฏิบัติการนิเทศภายในโรงเรียนที่ชัดเจนต่อเนื่องเป็นระบบ โดยรูปแบบและกระบวนการนิเทศภายในที่หลากหลาย ทั้งการนิเทศชั้นเรียน และการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นกัลยาณมิตร พร้อมทั้งจัดกิจกรรมให้ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอน และปรับพฤติกรรมของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดทำค่าเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านอินทนิล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีรายงานผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ด้วยการมีส่วนร่วมและประกาศใช้โดยผ่านความรับผิดชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา โดยมีการเผยแพร่รายงานต่อต้นสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และนำผลการประเมินตนเองไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานบุคคล หนึ่ง การวางแผนบริหารอัตรากำลัง โรงเรียนมีแผนบริหารอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการวิเคราะห์ วางแผน และตรวจสอบข้อมูลอัตรากำลังครู มีการติดตาม ควบคุม สรุป และรายงานผลการบริหารอัตรากำลัง ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง เป็นประจำทุกปี สอง การสรรหา บรรจุ และแต่งตั้ง ดำเนินการบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และลูกจ้างทุกตำแหน่ง โดยจัดทำสัญญาจ้าง คำสั่งจ้าง และรายงานผลการจ้าง เพื่อเบิกเงินค่าจ้างตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนด พร้อมทั้งจัดทำคำสั่งมอบหมายหน้าที่การงานตามโครงสร้างการบริหารของโรงเรียน แต่งตั้งผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้แก่ นางกันทิมา ศรีบู สาม การส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาตนเอง หรือ ไอ ดี Plan ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง โดยการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เป็นวิทยากร คณะกรรมการ คณะทำงาน และศึกษาดูงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อพัฒนาตนเองทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่สูงขึ้น และให้ครูบุคลากรทางการศึกษา เสนอผลงานเข้ารับการคัดเลือก เพื่อรับรางวัลในระดับต่างๆ และจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติครูอย่างต่อเนื่อง สี่ บำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติ ตรวจสอบและจัดทำทะเบียนประวัติของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกตำแหน่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแฟ้มสะสมงาน หรือพอร์ตโฟลิโอ และมีข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยฐานะตามที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากำหนด ห้า ด้านวินัย กฎหมาย และคดี สร้างความตระหนักและส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีวินัยในตนเอง ยอมรับและปฏิบัติตามกฎกติกา และปฏิบัติตนให้เหมาะสมตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ มีมาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสถานศึกษา ด้านการบริหารงานงบประมาณ หนึ่ง การจัดทำคำขอตั้งงบประมาณ มีการจัดทำคำขอตั้งงบประมาณ งบลงทุนประจำปี โดยคณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการวางแผน กำหนดแนวนโยบาย ในการจัดตั้งงบประมาณประจำปี และเสนอคำขอตั้งงบประมาณประจำปี ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอง การบริหารงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีปฏิทินและแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปี โดยกำกับติดตามการใช้งบประมาณให้เกิดความคุ้มค่าและตรวจสอบได้ และรายงานการใช้จ่ายงบประมาณต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง สาม การควบคุมเงินคงเหลือ มีการควบคุมเงินคงเหลือ โดยจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันทุกสิ้นวัน โดยถูกต้องเป็นปัจจุบัน และเสนอรายงานให้ผู้อำนวยการโรงเรียนลงนาม และรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง สี่ การเก็บรักษาเงิน เงินฝากธนาคารของเงินแต่ละประเภทเป็นไปตามวงเงิน อำนาจการเก็บรักษาที่กระทรวงการคลังอนุมัติ และระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีนำเงินส่งรายได้แผ่นดิน เงินภาษีหักณที่จ่าย มีการนำส่งสรรพากรในท้องที่ภายในเจ็ดวัน นับตั้งแต่วันสิ้นเดือนของเดือนที่จ่ายเงิน ห้า การควบคุมการรับเงิน มีคำสั่งหรือบันทึกมอบหมายผู้ทำหน้าที่รับและจ่ายเงินอย่างชัดเจน โดยมียอดเงินในใบเสร็จรับเงินถูกต้องตรงกับรายการที่บันทึกไว้ในทะเบียนคุมต่างๆ หก การควบคุมการจ่ายเงิน การควบคุมการจ่ายเงิน มีการจ่ายเงินแต่ละประเภทตรงตามวัตถุประสงค์และระเบียบหรือข้อกำหนดของเงินนั้นๆ โดยการจ่ายเงินทุกรายการได้รับอนุมัติจากผู้อำนวยการโรงเรียน มีหลักฐานการจ่ายครบถ้วน สมบูรณ์ ทุกรายการที่จ่ายเงิน โดยมีหลักฐานเอกสารตรวจสอบได้ เจ็ด การจัดทำบัญชี มีการจัดทำทะเบียนคุมการรับ และนำส่งเงินรายได้แผ่นดินเป็นปัจจุบัน และบันทึกรายการรับและนำส่งเงินถูกต้องตรงตามหลักฐาน มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณเพื่อควบคุมเงินแต่ละประเภท ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน และการบันทึกรายการรับ จ่าย ถูกต้องตรงตามหลักฐาน แปด การจัดทำรายงานการเงินและการตรวจสอบรับ จ่ายประจำวัน โรงเรียนนำส่งรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ณ วันทำการสุดท้ายของเดือนให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทราบ เพื่อตรวจสอบและกำกับดูแล ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป โดยมียอดเงินคงเหลือแต่ละประเภท ในรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ถูกต้องตรงกับทะเบียนคุมทุกทะเบียน และนำส่งรายงานการรับ จ่ายเงินรายได้ของโรงเรียน เสนอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทราบ ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันสิ้นปีงบประมาณ และมีการแต่งตั้งผู้ที่ได้รับมอบหมาย มีการตรวจสอบรายการรับ จ่ายประจำวันตามที่ระเบียบกำหนด ด้านการบริหารงานทั่วไป หนึ่ง การพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนจัดทำฐานข้อมูลเพื่อใช้ในการบริหารจัดการในระบบต่างๆได้อย่างครบถ้วน ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เช่น การจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล หรือ ดี เอ็ม ซี ทั้งสามระยะ การจัดเก็บข้อมูลสิ่งก่อสร้างภายในโรงเรียน การจัดเก็บข้อมูล Big Data ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การวางแผนการศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา สามถึงห้า ปี และแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยี่สิบ ปี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ตลอดจนความต้องการของชุมชน เสนอผ่านความเห็นชอบคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง มีการปรับแผน แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์และนโยบายที่เปลี่ยนแปลง จัดทำรายงานผลการดำเนินงานโครงการ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ และเผยแพร่ให้สาธารณชนทราบ สาม การประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา โรงเรียนประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษากับหน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชน ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กร เอกชน ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ และมีเครือข่ายในการจัดการศึกษา สี่ การรับนักเรียน โรงเรียนจัดทำข้อมูลการสัมมโนประชากรวัยเรียน โดยขอความอนุเคราะห์จากฝ่ายทะเบียนอำเภอยะรัง ทำการคัดลอกทรสิบสี่ของนักเรียนในเขตบริการหมู่ที่ห้า ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ห้า งานส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการติดตามและช่วยเหลือนักเรียนตกหล่นและออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา จัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไข นักเรียนทุนเสมอภาค แก่นักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี จัดตั้งสภานักเรียน และดำเนินงานโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข หก งานส่งเสริมสุขภาพอนามัย โรงเรียนใช้โปรแกรม Thai School Lunch ในการจัดอาหารกลางวันให้กับผู้เรียน และจัดอาหารให้ผู้เรียนได้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ มีมาตรการป้องกันโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษา มีการตรวจสุขภาพช่องปากของผู้เรียน เจ็ด การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีอาคารเรียนและอาคารประกอบที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของครู บุคลากร นักเรียนร่วมกัน มีการกำหนดพื้นที่ใช้งานอย่างชัดเจน เช่น ห้องเรียน ห้องละหมาด ห้องพักครู ห้องพยาบาล ห้องสมุด ห้องส้วม โรงอาหาร พร้อมทั้งมีป้ายแสดงบอกไว้ มีการตรวจสอบและซ่อมแซม บำรุงรักษาอาคาร และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่ดี มั่นคง และปลอดภัย โรงอาหารมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องน้ำ ห้องส้วม มีการรักษาความสะอาดอยู่เสมอ แปด การประสานราชการกับส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น โรงเรียนบ้านอินทนิลมีโครงสร้างสายการบังคับบัญชา และมีการกำหนดแผนการประสานราชการ และตัวชี้วัดความสำเร็จ โดยคณะครูต้องรับผิดชอบและทำความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง รวมทั้งศึกษาหาความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนที่มุ่งหวังพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีคุณธรรม นำความรู้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อเป็นการพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้มีคุณภาพสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป